ประเทศกำลังศึกสงครามไม่มีรัฐมนตรีกลาโหมประเทศกำลังเดือดร้อนเรื่องเศรษฐกิจพาณิชย์ป้ายแดงมาแล้วโอ้ยออกเยี่ยมด้วยบอกโอ้ยรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ป้ายแดงที่ออกเยี่ยมพอบอกโอ้ยนี่ลำบากแล้วมะพร้าวราคาตกต่ำไม่ดีราคาตกต่ำธงฟ้าโคตรพ่อโคตรแม่มาอีกแล้วธงฟ้าไอ้ชิบหายมึงสมองมึงคิดได้อย่างเดียวเลยว่าธงฟ้าราคาประหยัด ไอ้ห่าแล้วมาเป็นรัฐมนตรีหาพองเหรอเอาไอ้ที่มันแน่นอนดิแล้วก็แย่งโอ้โหแย่งตำแหน่งกันน่ากลัวนะครับแย่งตำแหน่งระหว่างสองผู้ใกล้ชิด ฝ่ายแดงก็ จิรายุห่วงเก้าอี้อ๋อเพราะเป็นโฆษกของ ไม่รู้แม่งแปลว่าอะไรของกับไม่ของเนี่ยของนายกอะไรเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่ง มาใหม่ โอ้โหแต่ในอดีตผู้เกรียงไกร โอ้ จักรภพเพ็ญเต็มดวงโอ้โห สู้กันเลยโอ้โหตอนแรก แม่จิรายุห่วงเก้าอี้เป็นต่อครับเพราะว่า จักรภพเพ็ญเต็มดวงนี่เฮ้ย อิงจะกล้าตั้งเหรอตั้งไปนี่ก็เจอแบบเศรษฐาตั้งถุงขนมอีกไม่ชิบหายกันใหญ่เลยเพราะโอ้โหมีคดีเพิ่งกลับมาแล้วก็ว่าเป็นต่อยเอาไปไปมาเก้าอี้หลุดเว้ยตั้งแม่งถ้าอย่างเงี้ยมีเรื่องมีราวก็ไหนๆก็จะไปอยู่แล้วตั้งแม่งเลย ข่าวมาบอกว่า จักรภพเตรียมตัวเป็นไว้เพราะนั้นจิรายุ แกเลยห่วงเก้าอี้แต่เก้าอี้มันไม่อยู่เขาเอาไปแล้วส่วนจักรภพเพ็ญเต็มดวงก็โอกาสจะกลับมาแต่ไม่รู้ว่าผลตามมายังไงนะครับตอนนี้ก็จักรภพกลับมาเป็นต่ออีกทั้งที่ว่ามีคดีมาเก่าจะตั้งได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เขาแน่เขาตั้งแล้วครับเขาตั้งแล้วแล้วการพนันถอนยังไม่ทันอะไรออนไลน์จะเอาเข้ามาเพราะออนไลน์นี่มันง่ายนะครับออนไลน์นี่ง่ายมากเลยแค่กระทรวงมหาดไทยก็โอเคแล้วก็จบแล้วการพนันออนไลน์นี่อันตรายสุดๆทำไมถึงทำแต่สิ่งของพวกนี้ทำไมไม่ทำที่สิ่งดีๆอ่ะเรื่องพาณิชย์เนี่ยนอกจากไม่ได้เรื่องธงฟ้าแล้วเนี่ย อาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาบอกดีลำไยที่จอมทองเอาเนี่ยเขาบอกมาแล้วยิ่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาบอกลำไยที่จอมทองขายกิโลกรัมละบาทเดียว ตายคนแถวนี้เขาจะเอาอะไรกิน ไม่เจ๊งก็ชิบหายหมดเหรอ ทำอะไรกันรัฐบาลชุดนี้เกษตรกรขายลำไยได้กิโลละบาทปุ๋ยยังแพงกว่าเลยแดกปุ๋ยแทนดีไหมไม่ต้องแดกลำไยแดกปุ๋ยจะได้ตายห่าไปเลย ปกครองกันท่าไหนบริหารกันท่าไหนมึงบ้าหรือเปล่าแล้วทักษิณไปที่บ้านพิษเอาละคนก็ต่อต้านเนี่ยมาละมึงโดนแน่ละเพราะอันนี้ครอบงำหรือเปล่าก็ออกมาสู้ใหม่ว่าถ้ามันไม่ใหญ่อย่าไปดูว่าครอบงำดูว่าประเทศได้ประโยชน์ทักษิณออกมาจะแก้หมดเพราะทักษิณเขาเอาตัวเขามาบักประเทศแล้วผมยังอยู่ไม่ต้องกลัวผมไม่ไปไหนเรื่องภาษีทำเดี๋ยวผมจัดการเองเอาบอกว่าเอาเรื่องออนไลน์ผมจัดการเองเอาเรื่องเขมรเดี๋ยวผมจัดการเอง โอ้ทักษิณจัดการเสร็จมาหลายเรื่องแล้วนะครับในชีวิตผมมองเห็นเมื่อย้อนไป18ปีที่แล้วทักษิณบอกว่า รถจะไม่ติดใน6เดือนคบมาคบแม่งนี่ปาเข้าไปเกือบ20ปีแล้วแม่งติดหนึ่งปะเก่าเลยแล้วทักษิณหายไปไหนไม่ได้หายยังอยู่ไง อยู่ในตำแหน่ง ซุปเปอร์นายกรัฐมนตรีรถแม่งก็ติด จำได้ไหมทางใต้เนี่ยที่ทหารเรือเราอยู่ใต้อะทหารเรือเราอยู่เชียงใหม่ไม่ได้อยู่เหนือไม่ได้เพราะไม่มีทะเลไปไม่ได้เรือไปไม่ได้เป็นไงโจรกระจอกโจรกระจอกไอ้ชิบหายกระจอกป่านนี้แม่งยังบึ้มยังบึ้มยังบึ้มเลยเห็นไหม เห็นไหมนี่ไง